ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tanดั้มซิ่งครับ
กะปิตัวหนึงนี่
มา
คัดลอกนี่
ได้เวลานะฮะทานมื้อเช้าด้วยกันเนาะ
คัดลอกอีกตัวหนึงก็ได้นะสามโต๊ะก็ได้
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างเอ่ย
อ๋อจะไปอายเขา
อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของต้มขาหมูนะฮะ น่าจะเป็นต้มยำเนาะ
เออเออ
เมนูแรก แล้วก็เมนูที่สองผัดกะเพรา
เออ โอเคนี่ว่ะ
เมนูที่สามแกง
เราเราแล้วนี่
ปลาใส่หน่อไม้นะครับ
เออโอเค
มา
เอาไปเลย
ทานมื้อเช้าด้วยกันนะครับ FC
ลบนะนี่เดี๋ยวก็ลบนะ
วันนี้เราก็มากันตั้งแต่เช้าเลยนะฮะก็เลยฝากท้องมื้อเช้าไว้ที่นี่นะฮะพี่ปุ้ยก็จัดหนักจัดเต็มเลย
เออไปแล้วนี่ปลาผมให้เละเลย
ไม่น่าเลยอ่ะ
เออ
มา
ไม่น่ามาเลยอ๋อจัดจองพื้นที่เลย
น่าจะพออยู่นะนั่งนั่งได้อยู่
อ่าได้ข้างนอกก็ได้นี่
อืม
นี่นอกหัวโต๊ะก็ได้นี่มีนี่นี่นี่
มาครับ FC
มีด้วย สวัสดีครับโดยโดย ฟังนอนแล้วก็ได้
มา น้องไอ้นั่งไหน
โอ้หาดีโอ้ยมีลายเออสไลด์เหรอ
อืมผมสักลายผมแบดไง
เออ
เกรงใจลายผมด้วย
อืมเป็นใจลายเลยคนมีลายนะ
ยังเบสเสียจากและตาบอด
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ยฉันทองคำ
สวัสดีครับ
พี่เอกมีเบอร์พี่นายไหม
เนี่ยเดี๋ยวโทรมา
อาจจะกินข้าวกับพี่แดงป่ะ
ขอกินกับครอบครัว
น่าจะกินมื้อเช้ากับพี่เดย์เนาะ
ใช่
เพอเห็นไปนานแล้ว
นายก็นายก็นายนายจะไปหารถนายจะไปหาเมีย
สวัสดีครับลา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 
ข้าวแล้วข้าวสวยเอาข้าวสวยทุกคนเลยเหรอ
เดี๋ยวเรา ไปกินข้าวกันนะ
ใช่
ฮะ
ครับ
น้อยเข้าเลย
ใช่
ใช่ สวยหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสองสี่ห้าอีกจาน
อืม อืมแล้วนี่มือถือ
อืม
ได้ยังเน็ตอะ
เนี่ย
เจ็บรถเน็ตยัง
เดี๋ยว
ดูนี่
รอทีมงานนะ FC ให้กินพร้อมกัน
เอาเลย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 
อู้ สุดยอดเลย
ฮะอะไรเหรอ
ฮะถ่าย
เดี๋ยว
ถ่ายภาพ
เดี๋ยว
อ๋อ
สุดยอดเลยนะครับ เมนูวันนี้
เดี๋ยว
แกงราเมง
ราเมง
เจราเมง
ราเมงราเมง
สวัสดีครับทุกท่านนะครับมีพีซีนะครับตอนนี้ก็ได้เป็นฮะ
บาทได้
เก็บสายก่อน
อ่าเป็นไส้สวัสดีไงโอ้
กำลัง
เมนูอร่อยอร่อย ต้มยำขาหมู
อืม
แล้วก็
ต้มสูตร
ต้มจืด
อ่าบัวกำลังหิวแล้ว
โอ้เราเลยกินเลยกินเลย
ยังยังยังรอได้อยู่
เสร็จเลยเสร็จเลย
เฮ้ย เราจะให้ทำเป็นพระให้ผู้อื่น
อืม ไม่เป็นภาระหรอก
บาวเตโซสวัสดีครับรอเอ้ยเออเออ
คุณนะก็ได้ แล้วเดี๋ยวเข้าไปอีกก็ได้
นี่เก้าอี้ตัวหนึ่งเดี๋ยว
นี่
เออมีเก้าอี้หัวโต๊ะนู่นก็ได้
ไอหัวโต๊ะได้อีกคนหนึ่งพอดีแหละ
อืม
เนี่ยผมผม
อ่ะอ่ะพี่ใหญ่
นี่เอาเนี่ยตามกัน
นั่งหัวโต๊ะ
เอาเอ้ยเล็กช้อน
ช้อน
เราจะทองอีกแล้ว
เออเจ้าเจ้าใช้ช้อนนั่นแหละ
ช้อนก็นี่
เออไม่ได้กิน
ดีแล้ว
ไอเอาเก้าอี้ไหมล่ะ
ข้าว
ได้นะได้อยู่ได้อยู่
หนูนั่งฝั่งนู้นไหมหรือว่าต่ำอยู่
ได้อยู่ค่ะ
เข้าไปเลย
ได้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 
ได้นะปอนอ่ะอ๋ออ๋อปอน
อ๋อ
น้องปอนแยกวง
พี่บอลขอแยก
น้องน้องปอนแยกวงนะฮะทุกท่าน ไม่ไม่ได้ดังไม่ได้อะไรนะแต่ว่า
เออยังไง ไงเดี๋ยวไปไปอยู่คนเดียว
น้องเอิร์ธเสียบไปในนั้นก็ได้
นะครับผม
เสียบไปในกล่องสีชมพูอ่ะ
มาถึงแล้ว
ขาเสียบไปก็ตั้งกล้องมา
เจ้า ออกนะ
พี่เอิร์ธ
อืม
ครับ
กินเลย
ขากล้องเหรอลูก
ลุย
พอดีว่า
ขากล้องขากล้องค่อยมัน
เอา
ข้าวของเรามันพิเศษกว่าเพื่อน
ไม่มีนะ
อืม
นะ
ของเจ้ามีไหมยืมหน่อย
มีมีมีนี่นี่เอาของลุงชัยก่อนเอา
มากินข้าวนะครับผม
เอาตัวนี้ไปก่อนนี่เอา
เดี๋ยวได้ไป
แล้วเดี๋ยวเอามาแล้วเดี๋ยวค่อย
ทำงานต่อ
กินข้าวแล้วจะไปไปทำนาต่อนะครับ
เอ็ดใน กับ กินข้าวกับ
อุ้ยล่วงหัวขาลูกเก็บเก็บขาไปหน่อย
บ้านนะครับบ้านนะ น่าจะ
ในกระเป๋ามาลุยครับ FC บุกฮะ
เลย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 
สวยมากครับ
ไหนพี่ปุ้ยอ่ะ
อร่อยมากครับ
นะใครที่กินใครไปก็กินคนเดียว
อุ้ยไปเอาน้ำแข็งเอาน้ำ
รีบกินรีบลุยต่อ เพราะว่าเรายังเหลืออีกห้าเสานะห้าเสาเลย
น้องปอนอยู่คนเดียวไม่ต้องให้มาใกล้นะเพราะว่าเป็นใกล้ไอ อืม
อืมข้าวใครน้อยจังเลยอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพูดแล้วไอ
เครื่องบินเสียงเครื่องบิน
บินต่ำมากเลย
เครื่องบินคือเขาจะมาส่งข้าวที่สั่งไว้โยนลงมาเลยใช่ไหมมานะครับทุกท่านกินข้าวด้วยกัน
ดังมาก
เดี๋ยว
เฮ้ย จริงเหรอ
เดี๋ยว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 
นี่นี่
เครื่องบินเจอเครื่องบินเครื่องบิน
เฮ้ย โอ้ย
บายบาย
บินต่ำมากเลย
อืม
เฮ้ยทำไมเครื่องบินเอียง
ว่าอยู่ทำไมเสียงมันดังเกินมัน
เครื่อง
เหมือนเหมือน
อยู่ต่ำมาก
บินเอียง
เหมือนอ้อมทะเล
หายไปแล้วอ่ะ
อ้าวหาย
เมื่อกี้อะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยหายไปพริบตาเฮ้ย
กลับมาหมดเรื่องพาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
UFO หรือเปล่า
เขาน่าจะวน
กินข้าวกัน
อืมเอออยู่เรื่องเลย
เหรอ
ต้องบินแปลกๆเป็นรูปกระทะเนาะ
เยอะเนาะ
เนี่ยเนี่ยบินตรงบินต่อเร็ว
เครื่องบินได้รูปกระทะ
กินข้าวกินข้าวครับ
เมฆเมฆมันเยอะเนาะเมฆ
เมฆเมฆมันเยอะนะครับเมฆ
อืม
มาทุกท่านกินข้าวด้วยกันครับผม
อืม
ขอบคุณค่ะ
มาคุณเธอเดี๋ยวกินข้าวน้ำกันก่อน
เอาพี่ปุ้ยมา
เนี่ย
แล้วพี่บ่าวขยับเข้ามาก็ได้เดี๋ยวน้องน้องก็ได้ขยับข้างหน้า
เอาคือโบว่างเหรอกะเพราโบนักบ่
นะ
นั่งไหนก็ได้
เนี่ยเออไป
มากินใช่ไหม
อะไรบ้างเลย
อร่อยไหม
เด้
อร่อย
โอ้
ฝีมือพี่ปุ้ยนะวันเนี้ยอุ้ย
ถึงปากมันมากเลยนะ
นี่ FC
นั่งได้สบายบ่
เออ
ของน้องปอนเห็นไหม
อ๋อมีโจ๊กมีไข่แล้วก็มีกะเพราด้วย
ไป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 ไง ไม่ต้องไม่ต้องอ้าไม่อ้าไป
เหรอ
อ่ะ
โอ้
เอาจานข้าวทำไมมันเกินคนหนึ่ง
ไม่ยัง
เหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่เอาเอาเอาไว้เติมเอาไว้เติม
เยี่ยมของของ
เอาไว้เติมก็ได้เนาะอืมครับ
นับนับที่ไหนด้วยมันเยอะ
อืม
อืม
โอ้แกงหน่อไม้ต้มก็มาอืมเป็นไร
เอาชิ้นน้ำ
น้ำบอกปุ้ยเอ้ยน้ำน้ำน้ำ
ไม่เป็นไร หายแล้ว
มีคนจะบาดเจ็บแล้ว
โอ้ยพี่
กระดูกหมูอ่อนบ่หนอ่ะแซ่บบ่
มันหมูจะอ่อนก่อนเสียบ
แซ่บมันจะว่าแซ่บบ่
อืม
ขาหมูเนาะ
เดี๋ยวบะเออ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 สามสามมัน
อืม
นี่ใครอืมนี่
ไม่เป็นไร นั่งเลย
อืมหมูเปื่อย
เจ้าเอานั่นกันนะ
เนี่ย
อันนี้ต้มยำ
ต่ำเกิน
เอาเลยบ่
หมูเปื่อย
ต่ำเกิน
เอาเลยบ่เอาเลยบ่
อืมอืมเยอะ
ก่อนนะพี่
อืม
แล้วก็ยก
โอ้
อืม
อร่อยอ่ะเปื่อยสุดยอดเลย
โอ้โหใครทำข้าวขาหมูใครทำเนี่ย
หืม
ใครทำขาหมู
ไปไปที่
ผมให้ทาย
ของใครได้รับเจ็บบัตร
เออเดี๋ยว
พี่ปุ้ยทำ
เดี๋ยว
ถึงมือพี่ปุ้ยนะวันนี้
เอาความจริง
พี่บ่าวทายถูกด้วย
เอาความจริง
นี่แค่นี้เหรออุ้ยต้องกินข้าวอร่อยขนาดนี้เหรอ
เอา
อยากกินหน่อไม้อ่ะ
เอาเนี่ยน้องไอ้ดองเหรอ
เรื่องมาก
ขอหน่อยนิดนึง
กินน้ำมงน้ำไม้อีกอย่าไปใกล้
คุณจะหงายหลังอะไรอีกสองนาที
อืม
เอาแค่หน่อไม้
เอา
เออ
ปลาบอบอ
ไม่ไม่ไม่
เอออันนั้นมาให้กินข้าวบาทอีกทีนะ
เอานิดเดียว
อืม
เจ้าตัวใหญ่
เอานิดเดียวหนูกินไม่ได้เยอะหรอก
เอาเหรอ
แค่อยากชิมนะ
อ๋อ เอาเอาเอาสบินบอกกัน
กินกินพอให้อยากเนาะ
อืม มันอยากกินน้ำหมูเลย
น่าเชื่อที่ว่าปุ้ยทำงานทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้
มาช้อนไม่ต้อง
มีบ่
อืม
อร่อยแล้วลูกพี่
สุดยอด สุดยอด
เออเห็นหน้าตามันก็ต้องข้ามมาอร่อยแต่ก็อร่อยเนาะ
อร่อยอร่อย
นี่
โอ้
ตายแล้ว
เออนะครับพี่ซี
อย่าชม
ได้วิชาจากไอซ์มา
เอ้ยเดี๋ยว
ดูมาหลายวันแล้ว
เออ
อืม
ผมผมผมเคยพูดตลอดนะว่าทำข้าวจะแค่ไหนปุ้ยมา
อะไร
เออพูดดูดูไปอยู่
นะ
เดี๋ยวไหนได้อะชิมแล้วอ่ะสิบสี่สุดยอด
อือหือ
ผมไม่เคยชมใครง่ายนะ
อืม
อืม อืม
อืมฟังเสียงก็รู้เลย
อืม อืม อืม
อืมสูดเลยเนาะ
อืม อืม
อ่ะ
มีรอรอดูเลยนะดูดูน้ำซุปหน่อย
ขอบคุณครับ ผมกินสองคนนะแก้วเดียว
เอาละเอาพี่เอิร์ธกันนะ
เนี่ย
ตัวทานให้หมด
ของใคร
นี่ไงครบทุกคนแล้ว
หืมเอา
เออ
เอานี่
เจ็บมากละ
ขอบคุณครับก๊อฟสวยเลย
ไป
อ้าว
อ่ะโอเค
นะคะทุกคน
อืม อืม
เดี๋ยวเอา
เออ
มาเลยครับ
สวัสดีค่ะ
เออดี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 อืม อืม
อันนี้
ง่ายครับ
ขาดทีมงาน
อืมเพิ่งกลับไปเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เอามาไปส่ง
ข้าวหน่องข้าวหน่องมันจะเป็นแซ่บ
จมหลายเดี๋ยวฝน
อืม
อร่อยอร่อย
ตกหนักพี่
อืมต้องรักษามาตรฐานไว้ อย่าไปเยินยอกับคำชมนะ
อืม
อืม
เห็นไหมบอกแล้วอย่าจมหลายเดี๋ยวฝนตกหนัก
นี่แหละ
ขอบคุณมากแล้ว
ใช่